แค่นี้หรอทุกคน ขอเพลงอื่นก่อน ฉันว่าจะฟังเพลงนี้ไปหลายรอบแล้ว เมื่อกี้หันใจดี
Don't cry, snowman, not in front of me. Who'll catch your tears if you can't catch me, darling? If you can't catch me, darling. Don't cry, snowman, don't
กดเร็วมาก
this way. A bottle of water
ขอร้อง
me close,
ขอเจอคุณย่าอีกได้ไหม อยากเจอคุณย่าอีกมาก
baby. I want you to know
ๆรู้มีนะคะ
'cause I miss the snow till that will be freezing.
เปลี่ยนเป็นหมอแบบ จะจะสืบทอดการเล่นหมอแทนแม่ แม่บอกโออะไรวะ
Let's go below zero and hide from the sun.
มันโชว์ขาอ่อนมากค่ะ มึงก็รู้ว่ากูชอบผู้หญิงนะมึงยังจะมาให้ตัวละครที่ฉันชอบอยู่มาโชว์ขาอ่อนกับกูนะ หมด คือข้างนอกไม่ได้ยินอะไรเท่าไหร่นะเพราะว่าลดเสียงไว้ ไม่รู้ว่าจะได้ยินต่อปะ แล้วอย่าเพิ่งบักนะคะอย่าเพิ่งบักเหมือนตอนนั้นอีกนะ ไม่อย่างเงี้ย สุดท้ายตายฟรี
Don't cry, snowman, don't you fear the
ชอบที่แปลออกนะคือ
carry me
อย่าร้องนะสโนว์แมน
run, honey.
มั้งนะก็แปลมั่วจริงๆก็ไม่รู้แหละไปฟังนิดหน่อยไปหาแปลเฉย
Snowman, don't you shed a tear.
ๆอยากเพิ่งเจอฮันคนแลนด์กูยังไม่อยากตาย
Don't have ears, baby. If you don't have
แมปแลเลยค่ะกูเพิ่งจะมาเจอ
I want you to know that I'm never leaving, 'cause I miss the snow till that will be freezing.
ไหนวะ
Yeah, you are my home, my home for
จะกินนักเรียนเหรอ
Come on, let's go. Let's go below zero and hide from the sun. I love you forever. We'll have some fun. Yes, let's hit the North Pole and we'll happily. Please don't cry no tears
เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
baby. My snowman,
โอ้เฝ้าเลยค่ะ
my snowman and me, baby.
ไปไหนวะ เนาะ เอาหาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หนึ่งตาแบตกูหายไปหนึ่งแบต หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ คุณอีไลหล่อมากค่ะเหมือนในรูปที่แม่ฉันวาดเลยค่ะโคตรหล่อเลย ห่วย เอาดาบมินตัวเองเฉยเฮ้ยเฮ้ย ขัน นี่จะปล่อยมันหรือไม่ปล่อยอันแน่โอ้ เอา skin ในนั่นเหรอไอ้ผู้หญิงอันเนี้ยอะไรวะก็จำชื่อไม่ได้ละเออช่างแม่งละ ไอ้ผู้หญิงไม่มีผัวอ่ะเรียกอย่างนี้ก็ได้ ชื่อ skin ใหม่นะ ตีเพื่อความสบายใจค่ะคุณฉันลืมเอาไทยมาค่ะวิ่งสตีนแตกเลยค่ะวิ่งสตีนแตกเลยค่ะนบัดนี้ เร็วๆค่ะวิ่งก่อนที่มึงจะตายฟรีนะฮะอีดอก เอาละฮะตอนนี้คุณนักเต้นสาวได้ทำงานวิ่งอย่างสุดชีวิตแล้วกูวิ่งติดอะไรอีกวะเนี่ย มาไหมเอาผีเสื้อมาอีกจะผีเสื้อจะผีเสื้อเอาผีเสื้อมาไอ้ผีเสื้อมา อืมยังไม่หมดสินะมันถึงไม่ให้ เออคุณคุณเกชาคะไม่ทราบว่ามึงจะไปที่ยังไงมึงจะปล่อยมันหรือจะอืมกูจะบ้าตาย อ่ะกูไปก็ได้ กูส้นตีนแตกแล้วตอนนี้กู โคตรเจ็บเท้าเลย มาเหี้ยมึงไป กูเกี่ยวอะไรกูเนี่ย อี อีไต แต่เหตุที่เรียกอีไตเพราะว่าสติแตก ตอนแรกอยากได้ skin กับไอสัตว์เลี้ยงนะแต่ว่าเปลี่ยนใจ นี่แหละ ยังรักษาไม่เสร็จแม่งสึกมาปั่น บ๊ายบายค่ะ เราไม่ได้เจอนี่นะคะ ว้าว เอา เออ คือถ้าตีสองครั้งคือฮันตีไม่ได้นะ แต่กูจะรักษาก่อน เป็นหมอสายรักษามาก เมื่อกี้เอาบักอีกแล้วไอ้เกมเนี่ยบักเว้ย เนี่ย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  กูถามจริงนะเต้นมันไปทำอะไรมาวะ กูสงสารนักเต้นนะเอาจริงๆมันมันยังไม่ผิดอะไรเลยแม่งไอ้ห่าเกชาเอาจะตายให้ได้อะ ก็คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆคือเกชาจะเอาให้ตายเลย เมื่อกี้พอดี สะอึกจะสะอึกแต่ว่าอั้นไว้ กลัวมันเสียมารยาท มันก็เรียกกูบ่อยจริงๆ เอาละค่ะตอนนี้ได้เวลาวิ่งไปช่วยคนอีกแล้วแล้วเขาช่วยคนไม่ต่ำกว่าสามครั้งแล้วมั้ง มาสิครับ คุณฮันเอ้ยจงมาเจ้าจงมาจงมาไม่มา มาไม่มา มาสิ มา เอาโดนช่วยแล้วตอนนี้เอาเอาไงเอาไง ไม่ได้ เอ๊ะ มึงมาเถอะ เอาตอนนี้กูไม่รู้เลยละ กูลงมาทำไมวะไอ้กูขึ้นมาทำไม คำถามเดียวแล้วนะ กูขึ้นมาทำไม แดดจะฉันไปครอบเฮ้ย น้องอีไหลเขาผิดอะไรว่าเขาถึงโดนไล่ไม่ไม่หยุดหย่อนเนี่ย แม่ปั่นแบบเงียบเงียบ ไอ้กับกาบไอ้หนูเห็นภาพที่แท้จริงมันแล้ว โอ้เป็ดมีกล้าม ล่าสุดตอนนี้นะคะคุณฮันอยู่ใกล้ๆไม่ไกลมากค่ะแล้วก็อีไลก็โดนตบเรียบร้อยค่ะไม่รู้ว่าสักแม่ฉันจะโกรธไหม ถ้าไงแม่ก็มีเกชาใช่ไหมล่ะ แม่เมนฮัน และแม่ก็มีเกลือ skin นันเดฉันอยากได้แต่ว่าฉันเก็บเกลือไม่ทัน ทุกอย่างไปเร็วมาเร็วแบบตั้งตัวไม่ทันอ่ะจริงๆแล้วฉันก็ไม่ได้เป็นคนเกลือบ่อยไม่ได้เป็นคนได้ skin บ่อยด้วย ธุระเปลี่ยนเป้าหมายเปลี่ยนแปะกันดิ ไม่เอาอะไร เตรียมเข้าเครื่องแล้ว ก็ไม่รู้ว่าฮันจะตีอีกนะ วิ่งสตีนแตกเลยค่ะอีไล อย่าเพิ่งลากมานะกำลังเปิดประตู รอสักครู่หนึ่ง เสียวหันชิบหาย อีไล โดนตีสิใจจะขาดอยู่แล้ว ไม่นับจากไหนปะนะ อ่าน้อง นั่นไง กูไปแล้ว วิ่งมาทำเพื่ออะไรอะ คือถ้าตายแล้วจะเป็นวิญญาณแต่ว่าถ้าหนีรอดก็คือไม่ได้เป็นวิญญาณ สงสารฮันนะฮันบอกเสมอเลย กราบสวัสดีแล้วค่ะไปละบ๊ายบาย